พี่น้องครับตื่นมาตอนเช้าๆครับผมเอาบรรยากาศบ้านและสวนมาฝากครับหรือบ้านสวนบ้านช่างเนาะช่อง YouTube นะครับ ปลูกทุกวันวันละหนึ่งต้นพืชอะไรก็ได้ต้นอะไรก็ได้นะครับ ก็ขยับขยายไปนะครับพื้นที่รอบบ้าน เอาสวนมาอยู่บ้านนะครับ นี่ครับถ้าสวนอยู่ไกลก็ไม่มีเวลาไปนะครับผมก็เลยเอาสวนมาไว้บ้าน สร้างแนวคิดให้ง่ายนะครับ นี่ครับลงมือทำทุกวันครับ ความสุขอยู่ที่การได้ลงมือทำ ใครจะมีมากมีน้อยก็ไม่ว่ากันนะครับแต่เรามีความสุขไหม เราหนักภาวะหนี้สินไหมนะครับ เราก็ทำเท่าที่เรากำลังทำได้นะครับถ้าทำไม่ได้ก็หยุดไว้ก่อน พอมีตังก็มาทำเพิ่มนะครับ นี่ครับ นี่ครับคันนาทองคำผม คำไม่ใช่ทองนะแต่หมายถึง รูปๆคำๆนะครับก็ มีผลผลิตเนาะก็เราก็ชอบอย่างนี้ เราก็ออกแบบชีวิตง่ายๆอ้าวรอบถูกไหม มีกบเข้าไหม น่าจะยังไม่มีนะครับ นี่ครับ ผมชอบแบบนี้ผมก็ออกแบบชีวิตผมแบบนี้แหละครับ ใครชอบแบบไหนก็ออกแบบเอาเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องชอบเกษตรทุกคนก็ได้นะครับ เราทำลงมือทำปลูกวันละหนึ่งต้นครับ นี่ครับ มีหนูเขากัดอ้อยหักก็ไม่ต้องไปสนใจ ต้นไม่หักมันก็ยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าเราจะเอาหมดทั้งร้อยเนี่ยเราก็เกิดความทุกข์ละ เกิดความโลภเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมขยายฝรั่งเป็น60กว่าต้นแล้วแหละนะครับลงไป ตะไคร้นี่เดี๋ยวแม่ค้าก็มาเอานะครับข้าวเดี๋ยวพฤศจิกาก็ได้เกี่ยวแล้ว นะครับก็ ปลูกไปนะครับเดี๋ยวก็จะทำ หาพืชอย่างอื่นลงตรงกลางนะครับยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ นี่ครับให้มุมกว้างๆบ้านและสวนครับ ก็คือเอาสวนมาอยู่บ้านนั่นแหละเอาบ้านมาอยู่สวนนะครับ แนวคิด ผมเองคิดอย่างนี้ทำอย่างนี้ ปิดหูข้างนึงนะครับถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในหมู่บ้านใน การทำเกษตรที่ไม่เหมือนใครนะครับ ถ้าฟังทุกเรื่อง ฟังทุกเรื่องได้แต่อย่าเอาทุกเรื่อง มาคิด ในสิ่งไม่ดีนะครับ ฝากไว้นิดนึงเกษตร เกษตรในโลกสวยได้นะครับ ถ้าเราพอใจ ครับผมบ้านและสวนครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะทำที่พักสองหลังนะครับ ก็ไม่รู้ใครอยู่แหละก็ทำไว้นะครับหาทุนได้ก็ทำไป นะครับ เราทำเองมันหมดไม่เยอะหรอกนะครับ นี่ผมเทตอหม้อไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะต่อไปก็จะนอนทุ่งนาเหมือนนอนทุ่งนาเลยนะครับก็ อยู่ใกล้ๆข้าวอยู่ใกล้ๆ พืชนะครับก็สัมผัสวิถีชีวิตบ้านและสวนได้นะครับขอบคุณครับ